สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มกราคมของกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบค่ะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายศักดิ์สินตุลาธร ผู้อำนวยการกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ เป็นผู้แทนกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ร่วมกล่าวเปิดการประชุมผู้นำเยาวชนอาเซียนเพื่อการริเริ่มนโยบายครั้งที่ หก ภายใต้ธีม อาเซียน After โควิด สิบเก้า Toward Building an Inclusive and Caring Society โดยมีรองศาสตราจารย์เอกตั้งทรัพย์วัฒนา คณบดีคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นประธานพิธีเปิด ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting พร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะและร่วมคัดเลือกโครงการที่ชนะการประกวดในหัวข้อ กลุ่มแรงงานทำงานบ้าน วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายศักดิ์สินตุลาธร ร่วมเป็นประธานการประชุมเพื่อกำหนดแนวทางการประสานความร่วมมือภายใต้กิจกรรม สร้างความร่วมมือของแรงงานนอกระบบกับภาคประชาสังคม ร่วมกับมูลนิธิแรงงานสากลแห่งประเทศญี่ปุ่น ณ ห้องประชุมกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบชั้น สิบเอ็ด กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเพื่อกำหนดแนวทางและหารือการประสานความร่วมมือด้านการคุ้มครองส่งเสริมและพัฒนาแรงงานนอกระบบระหว่างภาครัฐและภาคประชาสังคม รวมทั้งการกำหนดแนวทางแผนปฏิบัติการ ร่วมกันระหว่างกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบและมูลนิธิแรงงานสากลแห่งประเทศญี่ปุ่น ตลอดจนการเตรียมความพร้อมเข้าร่วมการสัมมนา ไอ ที เอ็ม วันพุธที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายศักดิ์สินตุลาธร ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม กคนสัญจรออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง โดยมีหน่วยงาน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เข้าร่วมผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบชั้น สิบเอ็ด กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รับฟังปัญหาข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะต่างๆ ในการขับเคลื่อนการคุ้มครองแรงงานนอกระบบอย่างเป็นรูปธรรม รวมทั้งเป็นศูนย์กลางในการประสานงานของชมรมแรงงานนอกระบบในแต่ละจังหวัด ให้มีความคล่องตัว ตลอดจนนำข้อมูลที่ได้ไปศึกษาวิเคราะห์หาแนวทางในการบริหารจัดการ ให้ตรงกับความต้องการของแรงงานนอกระบบในทุกมิติ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นายศักดิ์สินตุลาธรมอบหมายนางพวงทองโชคบุญเจริญ ผู้อำนวยการกลุ่มงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ เข้าร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการภายใต้โครงการจัดทำคู่มือขั้นตอนการปฏิบัติงาน และมาตรฐานการปฏิบัติงานในการดำเนินคดีการใช้แรงงานเด็ก และการบังคับใช้แรงงานครั้งที่สามวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ใช้กฎหมายมีความรู้ความสามารถในการดำเนินคดี ผู้เข้าร่วมสัมมนาประกอบด้วย อัยการ เจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ตำรวจ เจ้าหน้าที่กรมการปกครอง กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน รวมจำนวน สามสิบ คน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายศักดิ์สินตุลาธรมอบหมายนางสาวนภัสกรกองเกต ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ เป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ การตรวจแรงงานลูกจ้างทำงานบ้าน แก่พนักงานตรวจแรงงาน โดยให้ความสำคัญแก่แรงงานข้ามชาติหญิง ลูกจ้างทำงานบ้าน แรงงานบังคับ ความรุนแรงและการคุกคามรุ่นที่เก้า โดยสถาบันเพื่อการพัฒนาแรงงาน ที ดี อาร์ ไอ ร่วมกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นผู้จัดการอบรมผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายศักดิ์สินตุลาธรเข้าร่วมการประชุมคณะทำงานเทคโนโลยีดิจิทัลของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่หนึ่ง โดยมีนายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานคณะทำงาน เพื่อพิจารณาโครงการยกระดับการคุ้มครองแรงงาน และเสริมสร้างศักยภาพสถานประกอบกิจการ ด้วยบริการรับรองตนเองผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อขอรับการจัดสรรงบประมาณประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และทั้งหมดนี้เป็นการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบด้วยนะคะ ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย พกเจลล้างมือ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กันด้วยนะคะ